สวัสดีครับ วันนี้โปเต้จะมาตอบคำถามให้กับพี่หนึ่งท่านนะครับ ได้ถามไว้ในเพจของโปเต้นะครับ วันนี้ได้คิวของพี่แล้ว พี่ท่านนั้นถามไว้ว่าโปเต้ครับ ผมตีกอล์ฟเนี่ย โดนหลังลูกประจำ หรือเต็มที่ก็โดนลูก แต่ว่าไม่เคยมี divot หรือว่า divot เนี่ยที่เกิดจาก หน้าลูกเลย มันเกิดจากอะไรครับ ในความคิดของผมนะฮะที่ผมอ่านคำถามนี้ผมมีอยู่สองข้อ ที่แวบขึ้นมาในหัวผมข้อแรก คลายข้อมือหรือเปล่า ข้อที่สองการหมุนของลำตัวเนี่ย หรือไปอยู่ทางซีกซ้ายไหมคำว่าหมุนลำตัวไปอยู่ซีกซ้ายเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเอาข้อแรกก่อนนะครับ ใครที่ตีหลังลูกบ่อยๆหรือว่าใครที่ตีแล้วไม่ค่อยมีไดวอต โดยส่วนใหญ่ขึ้นมาแล้วมีอาการคลายข้อมือคำว่าคลายข้อมือคือหมุนตัวลงมาปั๊บ พอมืออยู่ต้นขาขวาใบเหล็กมันคลายแล้วอ่ะดูมุมนี้จะชัดนะครับขึ้นมาปั๊บ หมุนตัวนิดนึงคลายแล้ว ถ้าใครเป็นมุมนี้ยังไงตีก็โดนพื้นหรือไม่ก็งัด จะไม่มี divot ด้านหน้าฉะนั้นวิธีการแก้ก็คือเซตขึ้นไปปั๊บ เก็บมุมข้อมือหมุนลงมานะครับ มือเมื่ออยู่ตำแหน่งที่เป็นต้นขาขวา ก้านและใบยังขนานกับพื้นหรือยกได้อ่ะมุมนี้ ฮึบ ฮึบเก็บมุมข้อมือครับ ที่เราสร้างเอาไว้มุมเนี้ยนะฮะ ที่เราสร้างเอาไว้เก็บปุ๊บอยู่มุมนี้ไม่ใช่อย่างนี้อย่างนี้คือคลาย เก็บมุมนี้อึบนะฮะมาลงมาเอาละอันนี้หนึ่งเรื่องไปตรวจสอบก่อน เรื่องที่สองอันเนี้ย ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่โปเต้เจอบ่อยเวลาแก้วงสวิงให้กับลูกศิษย์นะครับเรามีอุปกรณ์หนึ่งชิ้นก็คือก้านไม้กอล์ฟเอามาวางไว้ ตรงตำแหน่ง ลูกหรือว่าตำแหน่ง ball position นะครับ ในมือโปเต้เป็นเหล็กเจ็ดเรา set up เสร็จปั๊บจดเข้าไป ครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าไอ้ก้านที่มันวางอยู่กับพื้นเนี่ยจะอยู่ตรงกลาง ครับ ระหว่างเท้าสองข้างหรือว่าอยู่ตรงข้ามกับสะดือเราซึ่ง มันอยู่ตรงกลางแกนลำตัวเลยแบบนี้นะฮะ ตอนที่เรา set up จะเป็นแบบนี้แต่ท่าที่เรา Impact นะครับมันคือท่านี้นะครับบิดสะโพก นะครับเพื่อให้น้ำหนักลงขาซ้ายนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าตำแหน่งนี้นะฮะไอ้ก้านสีเหลืองเนี่ยจากที่มันเคยอยู่ตรงกลางเนี่ยพอเราบิดสะโพกน้ำหนักลงขาซ้ายปุ๊บเนี่ยไอ้ก้านสีเหลืองเนี่ยมันค่อนไปอยู่บนอกขวาเราแล้ว ตรงหน้าอกขวาเราแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าเวลาที่เราตีลงมาเนี่ยเรามีการถ่ายน้ำหนักหมุนสะโพกนะครับน้ำหนักลงขาซ้ายตัวเนี่ยมันจะเลื่อนจากตรงกลางเนี่ยไปทางซ้ายเล็กน้อยนะครับ ไปทางซ้ายเล็กน้อยเลื่อนเลยปั๊บ ในตำแหน่งที่ Impact ฉะนั้นเมื่อเราเข้าสู่ตำแหน่งนี้ เวลาที่มันจะปะทะอย่างแรกคือใบเหล็กมันจะโดนลูกก่อน พอโดนลูกเสร็จปุ๊บมันถึงจะโดนดิน ไปด้านหน้านะฮะอ่ะดูช้าๆขึ้นอึ๊บ ลง โดนลูกแล้วก็โดนดินไปข้างหน้า จะเห็นว่าตอนที่โปเต้เคลื่อนตัวเข้าไปหาลูกเนี่ยผมเคลื่อนเข้าไปเลยครับ เลื่อนเข้าไปหาลูกเลย ฉะนั้นในตำแหน่งที่มันเป็น Impact เนี่ย ตำแหน่งเนี้ยฮะ ซ้ำอีกทีหนึ่งคือ ก้านสีเหลืองหรือลูกเนี่ยจะอยู่บนอกขวาเราแล้วนะฮะอยู่บนอกขวาเราแล้ว อันเนี้ยเป็นข้อหนึ่งที่หลายคนทำไม่ได้ อีกเรื่องหนึ่งเติมให้หน่อยเป็นข้อที่สาม ถ้าใครคิดว่าตีกอล์ฟแล้วต้องดึงหน้าไว้หลังลูกตอน Impact มันจะเป็นท่านี้ เห็นไหมฮะมันมาไม่ได้เพราะเราต้องดึงศีรษะเราไว้หลังเส้นสีเหลืองตัวมันเลื่อนไปอย่างเงี้ยครับมันเข้ายากมากเลยแบบนี้ก็หลังลูกได้ท็อปได้หรือก็กวาดได้เช่นเดียวกัน ฉะนั้น ถ้า Impact ที่ดีคือถ่ายน้ำหนักมาทางซ้ายหมุนครับ Impact ปั้ง ตัวเราเนี่ยจะอยู่ด้านซีกซ้ายตำแหน่งบอลหรือเส้นสีเหลืองเนี่ยที่วางไว้เนี่ยจะอยู่บนอกขวาเท่านี้เลยครับตีโดนแล้วครับดูเซตหมุนมาบเข้าไป โดนลูกแล้วค่อยโดนพื้นนะครับ ข้อแนะนำของโปเต้คือทำช้าๆ ค่อยๆทำตีเหล็กสั้นๆก่อนตีพวก pitching wedge เหล็กเก้าพวกนี้ครับ ตีจนมันเข้าบอลได้ นะฮะลองดูนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าถ้าเข้าใจ movement แบบนี้ ลองเอาไปตรวจสอบกับวงสวิงของท่านดู ดูซิว่าเป็นยังไงผมเชื่อว่า สิ่งที่ผมแนะนำไปวันนี้จะช่วยท่านได้ครับ โอกาสหน้าพบกับโปเต้ใหม่นะครับวันนี้สวัสดีครับ